คุณเคยคิดไหม เช้าวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมา ทำกิจวัตรเดิมๆเหมือนทุกวัน ไปเรียน ไปทำงาน กินข้าวคนในครอบครัว เล่นกับเพื่อน แต่คุณไม่มีทางรู้เลยว่า มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ที่คุณได้ทำกิจกรรมกับคนเหล่านั้น ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ไม่มีป้ายบอกว่า นี่คือโอกาสสุดท้าย วันนี้ผมจะชวนพวกคุณทุกคนมาคุยเรื่องนี้กัน และหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้คุณคิดอะไรใหม่ๆได้ เวลาเป็นสิ่งที่ไม่อาจควบคุมได้ ทุกคนบนโลกล้วนมีเวลาจำกัด แต่ที่เหมือนกันก็คือ ทุกคนไม่รู้เลยว่า เวลาของพวกเขานั้นจะหมดเมื่อไหร่ บางคนก็จากไปเร็วเหลือเกิน บางคนก็อยู่กับเรานานอยู่นะ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ เขาไม่รู้ล่วงหน้าเลย ตัวอย่างง่ายๆนะครับ วันนี้คุณคุยกับเพื่อนสนิทของคุณ คุณไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เพื่อนของคุณอาจจะจำเป็นต้องย้ายไปต่างประเทศก็ได้ หรืออาจจะเกิดประสบอุบัติเหตุทำให้คุณไม่มีโอกาสได้บอกลาด้วยซ้ำ ดังนั้นนะครับ เราไม่มีวันรู้เลยว่าครั้งไหนคือครั้งสุดท้าย เราจึงควรจะทำทุกครั้งที่มีโอกาสอย่างเต็มที่และดีที่สุด คำพูดที่ไม่ได้พูด โอกาสที่ไม่ได้ทำ หลายคนอาจจะเสียใจทีหลัง เวลาที่คุณอยากจะขอโทษใครสักคน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ขอโทษคนนั้น หรือจะอยากบอกรักใครสักคน แต่ก็ไม่ได้บอกไป อยากจะชวนใครไปทำอะไรสักอย่าง แต่คิดว่าไว้ทำทีหลังก็ได้ แล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นมันก็ได้หายไป ดังนั้นอย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้ ที่จะทำอะไร หรืออยากจะบอกอะไรกับใคร เพราะว่าคำว่าวันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใช้ชีวิตทุกวันให้มีคุณค่า การที่คุณรู้ว่าอาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่ว่าวันนี้ให้ใช้ชีวิตแบบสุดโต่งไปเลย แบบบ้าๆไปเลยแบบไม่ได้สนอะไร แต่มันหมายความว่าอยากให้คุณใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันให้มากขึ้นกว่าเดิม เช่น กินข้าวครอบครัวแล้ววางมือถือไว้ข้างๆ เวลาที่มีคนโทรมา อย่ารีบวางสายเพราะว่างานยุ่ง หรือแม้แต่กระทั่งส่งข้อความไปหาเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันนานแล้ว พฤติกรรมเล็กๆเหล่านี้จะทำให้ทุกวันมีคุณค่ามากขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายหรืออาจจะไม่ แต่คุณจะไม่เสียใจในภายหลังอย่างแน่นอน ชีวิตของเรานะครับ ไม่เหมือนซีรีส์ที่จะมีกดปุ่มรีเพลย์ได้เสมอ และเราไม่มีทางรู้เลยว่ากอดครั้งนี้ ยิ้มครั้งนี้ หรือการที่คุณได้เห็นคนคนนี้ จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า ดังนั้นผมอยากให้ทุกคนทำวันนี้ให้ดีที่สุด อยากให้บอกรักคนอื่นให้บ่อยขึ้น อยากให้กอดคนที่คุณรักไว้แน่นๆ แล้วก็อยากทำอะไรก็ลองทำดูครับ ไม่ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า แต่อย่างน้อยสิ่งที่คุณได้ทำคือคุณได้ลองทำมันไปแล้วและมันจะเป็นประสบการณ์อย่างแน่นอนครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ไม่ได้เจอกันนานเลย